อีหยังเฮ้ย
นี่มาเบิ่งอีหยัง
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าเหยียบ
ใส่พอเฮ็ดน่ะ
บ่เหยียบดอก บางนี้บ่มีเห็ด
ไปเลย เอ้ย ไปเลย
เดี๋ยว
ถ่ายมันก่อน เดี๋ยวไปบ่ได้
เดี๋ยว เดี๋ยว
นั่น มา มา
ออกมา เขามา
มาเปิด มาเปิด
ย่างเขามาซื้อน่ะ รถทางนั้นมันสิขึ้นอยู่น่ะ
ขึ้นแล้วเนาะ
ไปให้น้องเอาเหรอ
ไปยังไงล่ะบัดนี้
ใส่เสียมก่อน
เดี๋ยวเด้อ พี่น้องเบิ่งเห็ด เห็ดพี่น้องเห็ด เดี๋ยวข่อยอยากหาเบิ่งทางนี้มีบ่
แน่ๆ ข่อยหาเสียมบ่เห็น โอ้ย
เอ้ย พี่น้องมา ข่อยสิพาหมู่เจ้าเปิดหม่องนี้ มันก็อยากมีอันมั่วๆ จักหน่อยเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันหก นี่เห็นอยู่บ่พี่น้อง นี่ นี่เห็ด เห็นอะไรนั่น นั่นจะเห็นเห็ดหรือบ่ นี่เจ้ามาเบิ่งนี่ ดอกงามคัก นี่เด้ ขาวๆ นี่จุ่มนี่ นี่เจ้าเข้ามาทางนี้มาเปิดเบิ่ง เอ้ย พี่น้องนะ เอ้ย เห็ด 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 นี่ละแม่นบ่เด้นี่ เปิดขึ้นนี่ เจ๊หญิงว่าอย่าหมุนเข้าไปมันหกว่าซั่น ข่อยเลยว่า เออ ข่อยขอไปเบิ่งหม่องนี้ก่อน เออ นั่นล่ะหม่องหั่นล่ะ
นี่
นี่เดี๋ยวจุ่มนี่มันก็มีอยู่นี่
ตีนตัวก็แม่น โอ้ ตัวเต็งมันบ่นี่
นี่ เออ เปิดมาแล้วมีสองดอก ว่าพี่น้องมันมั่วคักเด้อโทรศัพท์ มองหันนี่ก็มีนี่
ตาเผ็ด
ตาเผ็ดมันหก ทางนี้เป็นตามีอยู่นี่วัน มีบ่
นี่ ใช่ใช่ใช่
ถ่ายจังได๋นี่มันบ่เห็นไปบ่ได้
ไป มันไปหุ่นบ่ อีตัวมันไปหา
มันไปทางหุ่นบ่อยนั่น
นี่เด่น
เออ ให้มันเกิดไปเบิดโลด อุ้ย ใส่ ใส่ เข้าตา เข้าตา อีหยัง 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 เจ้าเหยียบเห็ด
มันอยู่ทางพี่น่ะ
จีมันมาทางพี่ เจ๊หญิงนี่หม่องนี้ต้องแม่นเห็ดนี่ เจ๊หญิง เจ๊หญิง เปิดหม่องนี้ข่อยซะก่อนนะนี่ ข่อยว่าเห็ดนี่แม่นบ่ นั่น นั่นหม่องเห็ด เห็ดแม่นบ่ เห็ด
มาเตะนี่
นั่นละ เอา เอาไปเลย โทรศัพท์
พี่น้อง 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 โอ้ย ก็
เห็ดงามค่ะ ถึงว่าพี่น้อง
มาเตะนี่ มาเตะนี่
เจ๊หญิงเกี่ยวกับว่ายางเขามา
ไปละ ไปละ
นี่เข้าไปมันหกว่าซั่น เพิ่นบ่อยากให้น้องเข้ามา นี่เด้อพี่น้องนะ เห็ดเบิดตัวนี้ นี่ หมู่ใหญ่ล่ะเนาะ
โอ้ ลำบากแน่กับเบิ่ง
เดลงมาอยู่ซื่อพุ่นเด้
ดอกเปิด เปิดออกไปเบิดเลย
นี่ นี่ เปิดได้นี่ เปิดได้นี่
เปิดขึ้นเบิดเลยนี่
นี่ นี่
เฮ้ย ตัวมึงที่ละเฮ้ยละ
เอาแต่ของมันไม่เยอะเฮา
ไปไป
เก็บน้ำดิ
เฮ้ย บ่แย่งดอก
เก็บนี่
ดำมึงเนี่ยดำนะ
เฮ็ดจังได๋เฮ็ดมาไม่เก็บเฮ็ด
เห็น ยังอยู่วะเนี่ย
เนี่ย
ยังถ่ายมองหันได้วะเนี่ยมองเจอยังเห็น
เอาอ้วนไทยอ้วนอ้วนอ้วนไทย
พอ
เข้ามา
โอ้ยเฮ็ดเป็นเฮ็ดเด้อ
เป็นยังไง
โอ้ยบ้านเบิดเปิดบ้านแล้ว
โอ้ยจูมกีงามครับ
บ่ได้พี่น้อง
พี่น้องพี่น้อง
ป้ามองเห็นป้านั่นนั่นไปมองเห็น
หลายครับ เจ๊หญิงอย่าหมุนกล่องเร็วเขาเจ้าสิวิ่ง
พี่น้อง
บ่ทำเขา400อยู่นี่
เอาข่อยย่างเข้ามาแล้วว่า
พี่น้องเฮ้ยนั่นไง
ตัวต้องเก็บเฮ้ยเก็บผู้นึงเปิดมันจังสิได้
ข้างหลังบ่
โอ้ยไม่เก็บเฮามา
อ๋อเก็บเก็บเลย
เฮ้ยละเจ้ามึงเด้อ
อ๋อนี่นี่นี่แม่นเบิดตัวนี่
เปิดหน้าไปเลย
พุ่นแล้วมันไปทางพุ่นเอาเปิดแล้วก็เก็บ
ก็ยังว่าเฮ็ดโลดนี่
เก็บไปนั่นเก็บไปนั่น
มาเร็วๆไหนมาเก็บทางเก็บทางไหน
อ๋อเก็บเก็บ
ไปเก็บมา
หลายครับจะสิเก็บทางไหนก่อนนี่
จะมาเก็บผีก่อนนี่มันเข้าได้บ่ทางนี้มา
นี่เด้อปรับไปเลย
เจ้ากระตาไปถิ่มใจล่ะ
ล้างไปล้างไป
ยังเก่งเลยค่ะงามค่ะแต่นี่ว่า
เอ้ยตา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 ยดังเยอะมาเลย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 
เยี่ยมกินบ่ได้บ่
พี่น้องเออเออเออ
บ่ให้เจ้าของไทยนั่นเก็บเก็บคนละทาง
เอาเก็บไปนี่ไม่เก็บเยอะนี่พี่น้อง
นี่พ่อเขามาให้หนูจ้ะ
ข้างหลังข้างหลังเยอะ
ที่มาเปิดให้หนูพ่อเขาว่าเราเปิด
พี่น้อง
โอ้โหกระสร้างเลยเฮ็ดงามค่ะ
ออกมาทางกองเฮ็ด
อันนี้ก่อนเลยเนาะพี่น้องมันก็สิมั่วคักเด้ออู้เก็บยากจังเลย
พ่อต้นไม้
เอ้ยเดี๋ยวเขามาแล้ววะ
เดี๋ยวเนาะ
เก็บมันบ่ยากเขามา
จบพักเอ้ยต้อง400 500ไว้อยู่นี่
เอา
ปูเขามาเหรอพวกมัน
โอดโอดมันเขาโอดขอทางไหนเขาว่าสิย่างบูมาหาโอด
มองเจ้าเอาอยู่พ่นน่ะแม่
คนละเดียวเห็นหมา
หมองมันอันนั้นฮะ
มองเจ้าเอาอยู่พ่นน่ะแม่
มองก็อยู่พุ่น
เออ
โอ้
มันเกิดหมองเก่าเลย
บ้านน่ะนะที่เกิดอยู่
เออที่เขาไปอยู่หมองเขาเห็นนั่น
สมหัวอยากมากเนาะ
เฮ็ดจังไดมันต้องมีเนาะพอ
นี่
นี่เกิดอยู่แล้วแหละ
เห็นบ่
พี่น้องเก็บ
กดทางโดดนั่นไปเด้อ
ครับผมครับผม
ตอนนี้ครับ
เกิดข้างก่อนว่าเกิดไรเนาะ
เฮ้ยเกิดหลายครั้งยังวะใครตัว
สมหัวนี่เนาะ
ใครตัวพ่อใหญ่นี่มาเก็บก่อน แต่ว่าเนี่ยเก็บยากจังหน่อยเด้อพี่น้อง
แม่ไปเบิดได้
หอบปวดเลยบัด
เอาหัวเบิดพี่แม่นเบิดเลยทั้งพี่
ข้างหลังนะบัดนี้ยังอยากเหยียบอยู่
พี่น้องเบิ่ง
หอบปวดเลยบัดนี้
เอามือเฮ็ดเอาเฮ้ยอย่าเอานั่นมันมุน
เอ้ยพี่น้องเบิ่งเห็ด
ขับปิดไฟเลย
ปิดรถ
รถมาเด้อ
หลายคักยังมาเก็บเร็ว
ปล่อย
เก็บเลยเจ๊หญิงเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
บัดนี้
เก็บเลยทางนั้นเก็บเลยเขาจะเก็บทางนี้
เฮา
ใส่โอดเก็บ
เตรียมเฮาสั้นอยู่เขี้ยมน่ะโอดน่ะ
เขียนห้องไปเลยโอ้ยมองอันอยู่ข้างในมันเกิดกันเลย
เกิดเกิดเจ๊หญิงเจ้าของกระทะอยู่พอกินที่หลัง
โอ้ยเหย้ารถมาล่ะ
เดี๋ยว
เก็บโลด
โอ้ยมาก็อย่าว่าญาติดอก
อือเออสิมันอยากเข้าอยู่ติ
โอ้โหหวน
ให้นั่นก็อีพอเก็บเจ้าของกระทะ เออ โอเค โอเค
เดี๋ยวมันเปิด เรามาเปิดไว้
เออ เอาโลด เอาโลด ทางพุ้นแฮงเป็นกี่งาม บ่ได้ถ่ายซ้ำมัน
เอามา เอามา
พี่น้องเบิ่ง โอ้ เหลือเฮาเก็บทั้งทีอยู่
เออ เดี๋ยว
โทรศัพท์กะตาเฮาเอามาที่ล่ะกะตา
เอาไปถ่ายไป
เอากะตามาให้มันเลย
บ่ได้เก็บมาหมู่บ้านนี่เลย
เก็บ เห็นเห็ดบ่ได้เก็บเก็บดอก นั่งได้อยู่นี่แหละ
เก็บโลด เก็บโลด
เก็บเลย
เฮาสิเก็บทั้งพี้ดอก
เก็บเลยปะ
เฮาถ่ายทั้งพี้ก็ได้
บ่สิจ่งไว้ให้ดอก หม่องมันงามๆ
บ่ เขาเจ้าสิมาลัก
เก็บเลย เก็บเลยป้า เก็บเลย เก็บเลย
เดี๋ยวสิได้ไปหาอุ้มใหม่
ออกมาเห็นมันเฉย
หาใหม่ มันหลายหลายเนี่ย
ย่างเข้ามาแล้วปะ อยู่หม่องโพนนั่น อยู่ที่นี่อยู่
หลายหลายเนี่ย หลายเบิดอันนี้ได้
เออ เห็นกะตา
นั่นกะตาข้างหลัง
เอาให้ข่อยแน่กะตามัน
เออ นี่ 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 ตาจะยิง
โอ๊ตมาอัน
พี่น้อง ของกินอะไร
ทางนั้นเป็นสี
เดี๋ยวก็ได้เจ้าสิมาเด้อ
เดี๋ยวคนมาได้หรอ เฮ้ย
เยี่ยวเปล่าครับ เห็นเห็ดกันอยู่รถทุกคนเลย
ห่วยย่างเขามาแล้วมาขาวโอกอยู่พ่นที่หลัง
มันงามบ่จ้อเดี๋ยวหลายบ่
โจมจริง
บ่ มันบ่งามเท่า โอ้ย มันออกบ่ได้
หินอยู่ใต้ เอาได้ทำไมละ
เอา
เอาเลย
เอาได้ละ
เตรียมของเด็ดพอดีค่ะข้างบ้าน
ดึงเอาโลดเนาะ
ตอนนี้เก็บของเดี๋ยวได้
เฮ้ย แบบนี้ยัง
มันออกบ่ได้ก็เคยดึงเอาโลดด้วย
ดึงเอาเลยมา แบบเร่งด่วนเลย พี่น้องแบบอลังการไง ขออย่ารายการตีลังกาปีนทองได้พี่น้อง
โอ้ ตีลังกา
มันบูปลาเพก
เออ มันบูปลาว่างั้นมันก็สิบ่งามปานใด
มันปลาเพก ปลาเพกงามหมดเลย
โอ้ย เอาบ่ได้ซ้ำเว้ย
หามัน
เก็บไว้ก่อนนั่ง
เฮาก็หาเฮาคือเก่าติ
ห่วย พ่อใหญ่นั่นมาหันตุ่มให้เราอยู่ เฮ้ย มาเก็บก่อนคักก่อนเนี่ยอยู่ ไปมาย่างเขามา ห่วย เปียกอยู่
ไปก็จะเอาเก็บบ่เฮ็ดเลย
บ่ทันมีอะไรเก็บด้วยอยู่ ดึงเอาเลย ดึงเอาเลย เออ ดึงเอาโลด เออ เออ มันก็งามอยู่ดอก มันคิดอยู่
ขาสั้น ขาสั้น งัดเลยดิ
ได้บ่
เอาขึ้นมา
ดึงเอาเลย
เนี่ย พอดีจัง สังเกตดู
เออ นี่ นี่ เจ้า นี่
นี่เลย
เออ จ้า จ้า
นี่นะ
กล้าบัง
ตาไปทางที่ล่ะ มันก็สิเก็บยากจักหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ย เป็นอุ้มเพกอุ้มเพิก
ไปเก็บผมไป
อยากมาคักได้เก็บอีหลี เฮ้ย
สุดดีเนาะ สุดดีว่ะ
เก็บมา
หลายเกินเห็ด
ไปครับ
เออ คือหอดีเมียคักวัน
มันทั้งพวกเลย เขาจะบนบุกมา
ไปทั้งปุ่นมา หมอเจอแต่ว่าพี่ พี่ พี่
นี่ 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 นี่
เออ สิขอทั้งนั้น
ก็ดีนะ ให้เสียงกัน
อู้ อันนี้ดอกงาม
โอ้ย หมองมันบานเกิดอีกแท้
เกิดแล้วเนาะ ตัวนี้มันเกิด มันก็เกิดพร้อมกันบ่แม่นบ่
โอเคเนาะ
ทางบ้านน้องจ้อยเห็นน่ะบ่
อยู่เด้อ
ไปอยู่ไปไผมา
อยู่ใกล้กันนี่
อุ้มกอกอยู่
อย่าเว้า อย่าว่า พ่อใหญ่เราสิมาเก็บ
ไปไหนครับ
ดีแล้ว ดีแค่ว่า เออ แบบดี
นี่พี่น้องอะ พี่น้อง
ดินแล้วแห่งดี
พี่น้องเบิ่งเห็ด แต่เห็ดแต่มันเอายากเนาะ
บ่ดีนะ แต่เพียกมันกงไง
เออ
มีดมันพอเบ็ดพอดีกิมค่ะ
มีดดีแล้วมีด
น้ำเหล้าน่ะ ตัวเดียว
เอายากเด้อพี่น้อง ว่าสิบ่ได้เห็ดงามปานใดเด้
เขาเก็บได้อยู่ดอก
จอยละจอยอะ
เดี๋ยว
จอย พอดีคักโลด
เฮ็ดบ่เป็นได้บาดนี้
โอ้ย กิมบับบับโลด
มือเด้